อ่านี่ต่อไปจะเป็นโซนที่สามนะครับช้างดึกดำบรรพ์
อีฟอร์ดนี่มันสุดๆจริงๆเนาะ
เอา
ฝั่งนี้จะเป็นช้างแอฟริกันครับเป็นช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม
อ่าเป็นช้างแอฟริกัน
อันนี้ตัวขนาดเท่าตัวจริงใช่ไหมครับ
อันนี้จะยังไม่เท่าตัวจริงครับตัวจริงจะมีน้ำหนักนี่น้ำหนักประมาณเจ็ดตันสูงประมาณ
อืม
โอ้โห
สี่เมตรครับใช่ครับอันนี้คือโตเต็มวัยของแล้วช้างแอฟริกันใช่ครับ
สี่เมตรก็นู่นอ่ะ
ฟอส
จะสูงประมาณสี่เมตรครับเมื่อโตเต็มวัย
ป่า สวรรณา
แอฟริกา
ใส่ที่ป่าสวรรณาประเทศแอฟริกา
อืม โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวทางนี้ครับผม
โอ้โหเขาทำดีมากเลยอ่ะสวยมากเลย เฮ้ยเอาดี
มีไดโนเสาร์ด้วย
นี่จริงเหรอ
ไดโนเสาร์กินช้าง
อ๋อเออ้
เฮ ย
ไดโนเสาร์ก็จะเป็นยุคช้างดึกดำบรรพ์
อ๋อ
ช้างมีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เลยครับ
เฮ้ยนี่ไงจูราสสิกเวิลด์
จานบอกฟอร์ดด้วยอย่าปีน
อ้าอ้า
เฮ้ยเสียงดัง
เหมือนพาลูกมาเที่ยวเลยกู
อีเหมือนพาลูกมาเที่ยวแกบอก
มาแล้ว
นี่จะมีช้างคองโกที่เรียกว่าเป็นช้างสี่งาที่มีเสียงก็
อ๋อ
เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ไดโนเสาร์ มาเร็วมานี่เร็วมาตามมา โอ้ยทุกคนคือมันแบบดีมาก เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยเสียงอะไร
นี่จะเป็นคองโกที่เรียกว่าเป็นช้าง
อุ้ย
ขยับได้แล้วก็มีเสียง
ช้างแบบดึกดำบรรพ์น่ะสี่งา
ไหนอะสีงายังไงอะอ๋อ
ไม่เคยรู้ว่ามีช้าง
เออไม่เคยรู้เหมือนกัน
อันนี้มันเป็นแบบยุคดึกดำบรรพ์ไง
อ๋อ คือเรายังไม่เกิดใช่ไหม
เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ครับเป็นโฮโมเซเปียนแล้วก็ลูซี่
ป้าลูซี่ป้าลูซี่นี่ป้าลูซี่
ปลาลูซี่
อันนี้ป้าแพรรี่
เว้ย พี่ตาเดี๋ยวโดนด่านะ
ไป
อ่ะทุกคนคิดว่าเหมือนใครอ่ะ
ทำหน้าแบบคุณสุรินหน้าคุณสนุกด้วยครับ
ทุกคนคิดว่าเหมือนใครอ่ะเม้นมา ถ้าเหมือนพี่ตากดหนึ่ง เหมือนพี่แพรรี่กดสองอ่ะเหมือนฟอร์ดกดสาม
แล้วเสื้ออย่างว่าครับ
โอเคสรุปกดสองหมดเลย
ไม่ไม่คอไม่คอคอไม่สวยแล้ว ทำไม
โอ้ดู
โทษนะครับ อ่ะทุกคน เอาสรุปคนกดสามหมดเลย มีคนบอกว่าลิงหน้าเหมือนฟอร์ด <laughs>
แล้วมันต้องเอียงคอไปทางต้อง
อ่ะ
อะไรคือ ตอนนี้ขอแข่งเยอะๆ
โหตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยเอาใหม่เพลง เข้มๆกว่านี้ดิ
ครับ
เอ้ย เอ้ย
เราหนึ่งของเรา
ผิวหน้ามาด้วยนะ
อ่ะ
อ่ะใครว่าเหมือนพี่ตะกดหนึ่งมา
นี้นะครับ